ฮัลโหลสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่ที่ร้านลูกไก่ที่เขาใหญ่ตอนนี้อยู่กับเจ๊เบียร์ ว้าว วันนี้เป็นวันพ่อป้า เย้ ตอนนี้กับข้าวมาหมดแล้วเฮียบูให้ดูคือแม่กินได้เลยไม่ต้องรอเขา อันนี้เป็นสลัดปลาเงินและใหญ่โตมโหฬารมากเราจะต้องราดน้ำสลัด
น่ากินอ่ะ
แต่เดี๋ยวโซดา
ไม่ราดไหม
ไม่เดี๋ยวอ้าวไม่งั้นจะกินได้ไง
original เหรอ ไม่
ลองชิมก่อน
ราดไปเลยเหรอ
แม่ชิมน้ำสลัดก่อนเฮ้ยอันนี้ดีดีงามน้องเบียร์ต้องชอบ
ดีงามพระรามแปด
ลองชิมดู นี่ถ้าไม่ราดเป็นสลัดจริงๆ
แต่ ไม่หมายถึงว่าราดส่วนตัวของใครของมันไง
อ๋อก็ได้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันกลัวมันจะไอ้นี่เพราะมันใหญ่
โอเคและนี่เป็น แซลมอนแซ่บ แล้วก็นี้เป็นข้าวผัดต้มยำทะเลมั้งอะไรสักอย่างเนาะ
ใช่ใช่
แล้วก็แกงเลียงตัวนี้เป็น signature ของร้านคือน้ำพริกมะข่าปลาสลิดและนั่นของเฮียโบ๊ท
นี่อันนี้น่ารักไหม
กับป้าเนื้อวากิว
จะลงรวมๆหน่อยภาพ
ย่างจิ้มแจ่ว เรามาชิมข้าวกันก่อนดีกว่าเพราะดูข้าวน่ากินมากเลยอะ ข้าวผัดปลาสลิดเอ้ยไม่ใช่นี่ขอกุ้งหนึ่งตัว
อุ้ยสวยอ่ะ
ป้ากินเลยนะแม่กินเลยนะ
อย่างวะเขาพลอยมาก
ข้าว
อันนี้ได้ไหมเนี่ย
อร่อยแต่ออกหวาน
อันนี้ได้นี้ วางเอาข้าวไหมปลา
กุ้งใหญ่มาก
ข้าวแม่
กุ้งใหญ่มากกุ้งแบบว่าตัวบึ้มนะ
อันนี้ อ๋อแม่เอามาข้าวมาให้เขาเหรอ
มา
แม่
ชิมอันนี้กัน
เออนั่นกินข้าวขาวก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกินข้าวนั้นก็ได้อุ้ยไอ้ข้าวผัดต้มยำน่ากินมาก
สลัดปลาเงิน อร่อยดีแต่ออกหวานหวานรสไม่จัดมาก
แม่เอาข้าวมาให้ก่อนเลย
อันนี้เขาจิ้มให้ดูอย่างนี้ก่อนเลยนะเพราะว่าเดี๋ยวค่อยคลุก
ไอ
สลัดปลาเงิน
อะไรนะปลาสลิดนะดา
น้ำพริกมะขามปลาสลิดเด็ดมากต้องสั่งมาละ
เออ โอ้
นี่
กุ้ง
กุ้ง
อุ้ย อ้วน อร่อยอ่ะ
แม่เป็นไง ให้ป้าชิมเนื้อให้ดูหน่อยป้าชิมเนื้อให้หน่อยดิ
แม่จะบีบมะนาวไหมบีบมะนาว
ลองชิมว่าเนื้อนุ่มไหมชิมให้ดูหน่อย
อันเนี้ยแล้วพริกน้ำปลาหน่อยเนาะ นุ่มไหมนะ
ลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไงป้าพูด
เอ้แต่ถ้าเราใส่ อันนี้เราก็มาใส่เองเนาะ
ใช้ได้ไหม เดี๋ยวขอชิมไอ้นี่กัน
เอ้ยต้องขอพริกน้ำปลาเขาหน่อย
น้ำพริกมะขามเป็นตัวทีเด็ดนะจ๊ะแต่ว่าต้องกินกับปลาสลิดหรอเดี๋ยวโซดาขอยืนนะเพราะโซดาแบบไม่ถึงอ่ะ
พี่ประถามอร่อยดี น่ากิน
นี่ ปลาสลิด ปลาสลิด
แก้วเอาแก้วเอาในแก้วตรงนั้นอ่ะเอาแก้วเปล่ามา
กินกับน้ำพริก กินกับน้ำพริกปลาสลิดมันคือตัวนี้แนะนำต้องสับแบบจัด
เดี๋ยวขอพริกน้ำปลาเขาด้วย
อร่อยอ่ะชอบ
เดี๋
อร่อย
ยวขอพริกน้ำปลาเขาด้วยเนาะ
ดีงามมาก
อะไรอร่อย
น้ำพริกมะขามอร่อยมาก
เด็ด
วางกันชิมอันนี้ยัง
ยัง
ให้ฟังชิมให้ดูแซลมอนแซ่บจะวาง จัดจานไป เดี๋ยวโบ๊ทอย่าไปทำร้ายเมียนะต้องอย่าไปใกล้นานเดี๋ยวนางกลัว อะไรได้ไหม แกงเลียงสดาชอบอันนี้ฟักทองมากเลยอ่ะว้าวขอจอง ฟักทอง เฮียโบก็อุทิศแต่ว่าถ่ายให้เรายังไม่กิน
กับข้าวหมดยังอ่ะ
แม่ชอบแกงเลียงไหม กับข้าวน่าจะหมดละ
กุ้งตัวใหญ่มากยักษ์ใหญ่มาก
จริงๆอ่ะมันต้องคลุกนึกออกไหม
มันต้องคลุก
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเลย
แม่ก็คลุกเลย
ป้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวคลุกให้
นี่
อืมคลุกเลย
มันแซ่บ
อุ้ยน่ารัก
อืม
คลุกเลย
เจ๊คลุกเลย
เจ๊คลุกเลยเขาราดนะ
ราดเลย เพราะน้ำซอสมันดีงามไหนลองชิมอันนี้
ของเอาพ่อมาดูมันน้อยๆอ่ะ
ไม่เดี๋ยวลองชิมนี่ก่อน สองอันก็ได้เหมือนผสมกันไปเลย
เออ ผสมไปเลย
ข้าวผัดอ่ะดีอ่ะอร่อย
น่ารัก
หมดเลยนะ
แล้วขนาดคาดว่าจะไม่พอเพราะผักเยอะมาก
แล้วเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
ตักให้นี่
เอาใส่ไปก่อน
อันนี้น่ารัก
แม่ลองชิมเนี้ย
เอาให้แม่เดี๋ยวแม่ป้าเนี่ยได้แล้ว
ตามเงิน
นี่มาอีกหนึ่งอย่างแล้ว
ป้าหิมะของป้า
ปลาหิมะทอดเกลือ
มาหิมะทอดเกลือของป๊า
อุ้ยน่ากินอ่ะ
ส่งให้ป๊าเลย
ป้าจานเปล่ามากินสลัดเร็วใส่สลัดให้
นี่แม่สลัดนะ
โอเคมาเดี๋ยวฮีโบทส่งมาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ฮีโบทชิมมั่ง
ไม่เป็นไรกินเลย
เอากินเลย
นี่นี่นี่
ตอนนี้ก็
นี่นี่
ให้ป้า
เอออันนี้ให้
คือ
ผักนิดเดียวพอป้าไม่กินผักเยอะ
ฟ้า
ชัดๆเจนๆ
แน่นอน
โอเค
ดูถ้วยดิฟ้าน่ารักนะเออ
ใหญ่มากอลังการมาก
น่ารัก
เจ๊กำลังคุกอยู่กวางก็ถ้าถ่ายมุมนี้เธอจะโอเคอยู่นะ
อะไรนะ
ถ่ายมุมนี้เธอจะโอเคหน่อย
รอ
ไม่อ้วนไง โอเคมาตั้งเงินให้โซดาเดี๋ยวขอแอบหยิบ โอเคร้านนี้บรรยากาศดีมากเลย พี่โบ๊ทพิกัดนี้ยังไง พิกัด
ทางขึ้นเขาใหญ่
ทางขึ้นเขาใหญ่
ตรงแยกโลตัสขึ้นสะพานมาแล้วก็ลงมา เลยแมคโครมานิดนึง
โอเคยังไงก็ search เน็ตอีกทีให้ดูบรรยากาศคร่าวๆดีดี บรรยากาศร้านลูกค่ะ ที่นี่มีเบเกอรี่ด้วยนะตัวแนะนำจะเป็นเค้กมะพร้าวแล้วก็ honey toast แต่ว่าเดี๋ยวจะดา ถ้ากินแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะตอนนี้ก็ ดูที่บ้านจะกินไปก่อนป้าต้องชิมปลาหิมะ ให้ดูหน่อย เอ้ยให้ตักให้โบ๊ทให้โบ๊ทชิมให้ดูดิ เมื่อกี้ป้าชิมเนื้อไปแล้ว ตักให้โบ๊ทเลย
ไม่
เอาช้อนดิป้า ให้โบ๊ทชิมให้ดูหน่อย
รสน้ำจิ้ม
ไอ้นั้นหล่นแล้วนะ ว่าหิมะเนื้อสดไหม
เอาแต่นี่จริงๆสวยนะไกลขนาด ก็ถึง
ก็ดีไหม
ไกลมาก
โอเค
เอาซูม
เดี๋ยวจะไปแล้ว
ได้ไหม
เอารูปไหน
เดี๋ยวจีไปแล้วอาความเดี๋ยว ถ่ายให้ดาวปิดคลิปหน่อย ระวังอย่าไปกดไปโดนนะ มาเดี๋ยวจะไปแล้วขอกิน น้ำพริกปลาสลิดอีกคำนึงอร่อยมาก พูดเลย
เราไม่ได้จิ้มนี่
ยังไม่กินรสน้ำจิ้ม
ต้องกินกับปลา
เดียวกัน
คืออันนี้กวางวาชิมยังอ่ะโคตรเด็ดอ่ะ น้ำพริกมะขามปลาสลิด อร่อยอ่ะชอบอ่ะ
ยังไม่ได้กินน้ำพริกเลย
แบบว่า เดี๋ยวลองชิมมันจะรสหวานหวานแบบ ไม่ได้เผ็ดจี๊ดจ๊าดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอร่อย นี่เดี๋ยวแม่
ขอหอย
โอเค
เริ่มเลย หอย
กวางมีปลาหมึกเดี๋ยวให้กวางให้ปลาหมึกกวาง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
แล้วเดี๋ยวเอาหอยให้แม่
หอยใหญ่ๆเนาะหอยอ่ะ
หอยให้แม่แม่ชอบหอย
เออ
แม่หอย กินดูโอเคเดี๋ยววันนี้จะไปแล้วกับวันพ่อกับร้านลูกไก่ยังไงอยากลองมาชิมมาได้ไปก่อนละบ๊ายบายบ๊ายบายเลยบ๊ายบายบ๊ายบาย กวางไม่อยากถ่ายแล้ว